สำหรับความรักของชาวราศีตุลนะครับนะที่โสดนะตั้งแต่ระหว่างวันที่ 15 มีนาจนถึง 14 เมษายนนี้นะครับนะจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็แวะเวียนกันมาดูเนาะก็มาพูดคุยกันเพลินๆนะครับเขาบอกว่าชาวราศีตุลนะที่โสดเนี่ยนะเขาบอกโอ้โห จริงๆเนี่ยคุณก็อยากจะเจอใครนะที่ว่ามันจะได้ชื่นอกชื่นใจบ้างนะแต่ก็บอกว่างี้นะก็ทนไปก่อนเขาเรียกคนที่ใช่เนี่ยมันยังอยู่ห่างไกลนะครับอ่ะใบถัดมาเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะชาวราศีตุลเนี่ยอาจจะลองไปเปิดหูเปิดตาดูนะสิ่งใหม่ๆนะเพิ่มอรรถรสให้กับชีวิตนะครับมันก็มีโอกาสที่จะนะรีแลกซ์แล้วก็เผื่อจะได้เจอกับคนที่ใช่นะครับนะเขาบอกว่าแต่เขาบอกว่าปัญหาของคนโสดเนี่ยแหมมันไปเจอใครที่ใช่เนี่ยคนที่ใช่มันก็มีคู่อยู่แล้วนะครับแหมประหนึ่งรู้ไหมใครโสดนะกดได้ปุ่มคนมีคู่นะ ออกทรงเซ็งนะครับอ้าวสำหรับคนที่ มีแฟนมีคู่มีครอบครัวนะครับอ้าวราศีตุลเนาะจับไพ่อะไรมาเราก็พูดกันไปนะครับเขาบอกว่าใบแรกเนี่ยเขาพูดถึงอะไร เขาบอกว่าบางอย่างเนี่ยคุณเองอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของคู่ได้นะครับนะหรือว่าการที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันนะครับดังนั้นเนี่ยนะ ต้อง เสาะนะ ปลาลุงปลาหลอกอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับมันก็จะทำให้บรรยากาศรีแลกซ์ไปได้แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการที่คู่คุณเองเนี่ยนะหยิบยืมเงินนะในเรื่องของการ จะแฮปเงินกันหรือว่าหยิบยืมกันไปไม่คืนเนี่ยนะชาวราศีตุลต้องระวังด้วยนะคนที่มีคู่มีแฟนนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดเขาบอกว่า จะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็อย่าลืมนะทำภาพลักษณ์ของเราเนี่ยให้มันดูดีดูสวยดูหล่อนะครับนะชาวราศีตุลเนี่ยต้องบอกเลยนะสวยหล่อยิ่งสวยยิ่งเฮงนะยิ่งหล่อยิ่งเฮงว่ากันอย่างนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้ง่ายๆสั้นๆนะครับ